สวัสดีครับ วันนี้ครับผมเก่ง พรพ่อโสธรนะครับ ก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ มารับชมพระกันเช่นเคยนะครับ วันนี้ ก็จะมาชมนะครับ สายเครื่องรางเก่านะครับอีกหนึ่งชนิดนะครับเป็นพระงั่งนะครับ พระงั่งหรือเรียกว่างั่งบางคนก็เรียกว่าไอ้งั่งนะครับ เป็นเครื่องราง สายเขมรนะครับ สายเขมร นะครับ ก็พุทธคุณทั่วๆไปก็จะมีโชคลาภวาสนานะครับแคล้วคลาดปลอดภัยอะไรก็คือเป็นเรื่องปกตินะครับที่ เครื่องรางชนิดนี้มีนะครับแต่ นะครับจะมีพิเศษเพิ่มเข้ามานะครับก็คือ เหมือน เสน่ห์นะครับเหมือนเสน่ห์จากเพศตรงข้ามนะครับ หรือภาษาชาวบ้านก็เหมือนแบบพกไว้เล่นสาวนะครับ จะเด่นมากนะครับเรื่อง เหมือนแบบ หาคู่อะไรอย่างนี้นะครับนะ ดลจิตดลใจให้ รักให้หลงอะไรอย่างนี้นะครับ องค์นี้นะครับ เป็นเนื้อผสมนะครับ ออกไปโซนที่ผมดูออกจะเป็นโซนสำริดแล้วนะครับ เก่าครับ นี่ครับ ก็พอดีสายนี้ผมก็ ไม่ได้แบบ เล่นไม่ได้เก็บนะครับพอดีไปเจอมาแล้ว เก่าดีครับนี่ครับ ดินเดิมๆนะครับเก่าดีเนาะก็เลย ติดมา ว่าจะมาทำคลิปให้เพื่อนๆพี่ๆดูแล้วกันนะครับ ว่าเก่าดี นะครับ นี่นะครับ เรามาดูเนื้อกันนะครับ มาลงกล้องกันนะครับ นี่ครับ เนื้อโลหะผสมนะครับจะไปโซนแบบ จะเป็นสำริดนะครับเก่า นี่ครับ นี่ครับ งั่งอ่ะที่เคย เห็นแบบ เพื่อนๆหลายๆพี่ๆหลายคนที่แบบรู้จักเขาเล่นกันจะเป็นแบบพวก นะพวกการพนันนะครับ แล้วก็จีบสาวนะเล่นสาวอะไรอย่างเงี้ยครับ จีบหญิงบางคนนี่มีเมียหลายคนเลยนะครับ แต่เขาก็จะมี แบบมีวิธีบูชาอะไรกันไปนะครับก็ต้อง ศึกษากันเองนะครับเพื่อนๆพี่ก็อย่างที่บอกไปว่าผม สายนี้ผม ไม่ถนัดเลยจริงๆครับเพราะผมไม่ได้ใช้นะครับ องค์นี้เห็นว่าเก่านะครับก็เลย เอามาทำคลิป ให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมความเก่ากันนะครับนี่ครับ นี่ครับโลหะผสมเก่าๆเลยนะครับดูตรงหูนะครับ คราบตะกัน นะครับ เห็นบางท่านเขาว่านะครับว่าวิธีใช้ก็คือผูกไว้ที่เอวนะครับ ก็คือให้ต่ำกว่า พระนะครับที่วิธีการใช้นะครับส่วนมากก็จะผูกไว้ที่เอวกัน นี่ครับดินเดิมๆแห้งๆนะครับนี่ครับ นี่ เก่าครับผมเห็นเนื้อเก่าดีนะครับ นี่ครับ คนที่เคยได้ยินนะครับคนโบราณ นี่คือเขาจะห่วงกันมากนะครับ พวกพระงั่งพวกนี้นะครับ จะห่วงแหนกันมากครับ ก็เหมือนแบบ คือพุทธคุณเขา ครบเครื่องนะครับเนาะโชคลาภวาสนาแคล้วคลาดปลอดภัยแล้วก็ ที่เด่นๆก็คือนะครับมีเสน่ห์ กับเพศตรงข้ามแบบแรงๆเลยนะครับแบบแรงๆแบบ เห็นผลนะครับ แต่ก็ต้องบูชาแบบ บูชาให้ถูกของเขานะครับที่เขาคนที่เขานับถือจริงๆนะครับต้องบูชาให้ถูก วิธีของเขานะครับ นี่ครับ ตรงหูนี่ครับเก่าเป็นตะกันไปหมดแล้วครับเก่ามีเสน่ห์จริงครับพวกนี้ นี่ครับ นี่ครับเพื่อนๆพี่ดูอีกที นี่ครับ พระงั่งนะครับเป็นศิลปะทางเขมรนะครับ นี่ครับ ก้นดินไทยเดิมๆก้นดินเดิมๆนะครับนี่ครับ ดินแห้งๆเก่าๆแล้วก็ขอบๆก็จะเป็นเหมือน นี่ครับ เหมือนจะกลืนกันนะครับความเก่านี่ครับ นี่ครับนี่ครับ นี่ พระงั่งเขมรนะครับหรืองั่งหรือไอ้งั่งนะครับเป็นเครื่องราง อีกหนึ่งชนิดนะครับที่เขากันว่าเป็นแบบเป็นต้นตำรับของเครื่องรางทุกอย่างนะครับ เพราะมีอายุนานมากนะครับ มีอายุนานมาก เก่ามากครับ ก่อนที่จะมาเป็นตะกรุดเป็นลูกอมเป็นอะไรก็คือจะมีเนี่ยครับ งั่งนี่นะครับที่ถือว่าเป็น เขาว่านะครับเป็น เครื่องรางแบบเก่ายุคต้นๆเลยครับของการแบบเล่นหาพระเครื่องกันเลยนะครับ นี่นะครับโอเค ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับกดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ